โซเชียลแชร์สนั่นอย่าซื้อปลาย้อมสีเลยนะ เกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมีพ่อค้าหัวใสนำปลามาย้อมสีเพิ่มยอดขายเพื่อจะทำให้มันดูน่ารักขึ้น แต่กลับทำให้มันมีอายุสั้นลงแค่หนึ่งสัปดาห์ก็ตาย แล้วสีตามธรรมชาติของมันก็น่ารักอยู่แล้วนะคะ พวกมันมีถิ่นกำเนิดและอาศัยอยู่ในแถบทะเลสาบโซชิมินโก ทางตอนกลางของประเทศเม็กซิโก จึงเรียกกันติดปากว่าปลาตีนเม็กซิโก ด้วยรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาด และมีสีสันจึงกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของหลายๆประเทศไปแล้วตอนนี้ เช่นที่จีนหรือแม้แต่ที่ญี่ปุ่น จุดเด่นของมันคือผู้เหงือกสีแดงสดซึ่งเป็นอวัยวะช่วยในการหายใจซึ่งติดตัวมาตั้งแต่ฟักออกจากไข่ โดยที่ไม่หายไปเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจำพวกอื่น สามารถเลี้ยงในตู้ปลาและอยู่ในน้ำเหมือนปลาเลย เมื่ออวัยวะไม่ว่าส่วนใดของร่างกายเสียหาย มันจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายนอกหรืออวัยวะสำคัญภายในร่างกาย เช่นหัวใจปอดสุดยอดไหมล่ะ มีความยาวเต็มที่ได้ราว สามสิบ เซนติเมตรและมีอายุได้ถึง สิบห้า ปีเลยนะ แม้จะอยู่ในกลุ่มซาลาแมนเดอร์ แต่ก็น่ารักมาก เวลาว่ายน้ำจะใช้ขาหน้ากวักน้ำแหวกไปมาและใช้ขาถีบส่ง ใช้หางช่วยนิดหน่อยและเมื่อไปสุดเขตชนกระจกตู้ปลาจะใช้สองขาหน้ายันแล้วกลับตัว โอ้ยน่ารักไม่ไหวอ่ะ น่ารักเกินปุยมุย มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างฉลาดชอบมองมาทางคนบางทีเห็นเราส่องมาจากด้านบนก็พยายามโผล่พ้นน้ำมาตลอดโดยใช้สองขาหน้าตีน้ำเอาไว้ น่าเอ็นดูจริงๆ แต่มันใกล้จะสูญพันธุ์เนื่องจากมนุษย์ได้ขยายถิ่นฐานบุกรุกที่อยู่ของพวกมันอีกทั้งยังกลายเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาว่ายีนตัวไหนบ้างคือปัจจัยที่ทำให้มันมีความสามารถในการฟื้นตัวเหนือสัตว์อื่นๆหางขาดก็งอกใหม่ได้ขาขาดก็งอกขาได้หัวใจก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้มีกี่ห้องกันนะหัวใจเจ้าชู้จริงๆมันมีฟันและกรามที่แข็งแรงเพราะปกติที่มันอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นก็จับสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหารเช่นหอยปลาขนาดเล็กตัวอ่อนต่างๆและแมลงถึงเรื่องให้อาหารก็จะมีอาหารประเภทหนอนเลือดบลัดเวิร์มที่มีเป็นห่อสำเร็จรูปตามร้านขายของโฮมโปรแผนกสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนน้ำ
พูด
หนึ่งถึงสอง วันครั้งและขัดตู้ด้านในด้วยเพราะน้ำจะเริ่มขุ่นจากการขับถ่ายข้อมูลเครดิตจากชิวชิวทริป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังสิรินะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง